นาทีนี้ต้องยกให้น้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งของคุณแม่คนสวยแอฟทักษอร เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งตัวจิ๋วที่สะกดใจแฟนๆ ได้ทุกครั้งที่ปรากฏตัว ล่าสุดสร้างความปลื้มปริ่มไปทั่วโซเชียลอีกครั้ง เมื่อได้เข้าร่วมกิจกรรมพิเศษในแคมป์ฝึกพรีเซนต์ระดับนานาชาติ TEDTalksIvyCamps 2025 พร้อมกับหัวข้อที่น่ารักเกินต้านอย่าง WhyPeopleNeedPets หรือทำไมคนเราต้องมีสัตว์เลี้ยง ความพิเศษของการเข้าร่วมแคมป์ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ฝึกความกล้าแสดงออกเท่านั้น แต่น้องปีใหม่ยังถ่ายทอดไอเดียด้วยมุมมองที่ทั้งอบอุ่น จริงใจ และสร้างรอยยิ้มได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะวินาทีที่น้องพูดว่า อยู่กับสัตว์เลี้ยงดีกว่า สัตว์เลี้ยงไม่ดุเหมือนแม่ งานนี้ทำเอาคุณแม่แอฟช็อตฟีลไปหลายหมื่นโวลต์แบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว ต้องบอกว่าน้องปีใหม่ไม่เพียงแค่เก่ง และกล้าพูดเท่านั้น แต่ยังเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์จากบุคลิกที่อ่อนโยน มั่นใจ และเรียบร้อย ราวกับถอดแบบความสง่างามมาจากคุณแม่และคุณยายแบบเต็มๆ บวกกับรอยยิ้มสดใส และแววตาที่เปล่งประกายทำให้แฟนคลับต่างเทใจให้เธอแบบไม่ต้องลังเล หลังจบกิจกรรม น้องปีใหม่ได้รับใบประกาศนียบัตรจากแคมป์ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายการันตีพัฒนาการด้านทักษะการพูดในที่สาธารณะ และเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าเธอกำลังเติบโตอย่างมีคุณภาพในทุกด้าน ทั้งสติปัญญา อารมณ์ และความสามารถ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆ ก็เอ็นดูน้องปีใหม่ เพราะเธอคือตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่ ที่เปล่งประกายด้วยพลังบวก และมีอนาคตที่สดใสรออยู่ทุกย่างก้าว